สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ดิฉันคุณนายบ้านนา และนี่คือนักวิชาเกินของเราค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรคะ
มื้อนี้สิมาแนะนำพี่น้องกับต้นไม้ เขาเอิ้นว่าต้นไม้หายากที่สมควรปลูกครับพี่น้อง
จ้า เดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะคะ
มาตามมาเบิ่ง
เดี๋ยว
ครับพี่น้องมื้อนี้สิมาแนะนำต้นไม้ที่หายากแล้วก็มีราคาแพง
โอ
อันดับ้ 3พี่น้อง
ป้าด
อันดับหนึ่งคือพะยุงไทยเฮาเนี่ยแพงอันดับหนึ่ง อันดับสองเขาเอิ้นว่าไม้ชิงชัน
อืม
ไม้ชิงชันนะครับแพงตัวนี้คือตัวที่3ครับ
ป้าด
เขาเอิ้นว่ากะพี้เขาควายครับ
ไหนคะดูต้นสิ
ดูต้นดูใบ
โอ
อัน้นี้ประมาณ 2ปีกว่าๆสูงจักเมตรแล้วเนี่ยประมาณ5-6
ลำต้นใหญ่มาก อ่า
เมตรแล้วมั้ย
โอ้เกือบหก
4-5 เมตรแล้ว
อืม
2 ปี
สูงมากเลยค่ะ ดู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 
เป็นต้นไม้หายากพี่น้อง
ป้าด
ดูนะครับ ต้นไม้นี่ กะพี้เขาควายเนื้อไม้มันเนี่ยมันสิงามพี่น้อง
อืม
ลายมันที่ออกสีดำๆออกสีดำๆคือเขาควายเขานี่แหละเขาควายเขาควายนะครับเป็นไม้ที่ลายงามนะครับเอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์พวกเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์หรือจะไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองเนี่ย ดีมากเลยนะครับ
อืม
นอกจากไม้พยุงแล้วไม้ชิงชันแล้วก็มากกระพี้เขาควาย
อันดับสาม
อันดับ 3 เป็นไม้ที่แพงอันดับ3เทียบง่ายๆนะฮะแล้วก็มันหายากพี่น้องเพราะว่าสมัยโบราณคน
โอ้สุดยอด อืม
ตัดไปใส่
สูง
หมดแล้ว เพราะฉะนั้น พากันมาปลูกครับพี่น้องนี่งามนะครับ เป็นไม้ที่สมควรที่ปลูกอย่างยิ่งสมควรสิอนุรักษ์ไว้พี่น้อง หนึ่ง ราคาไม้มันดี
อืม
ประมาณ20 ปีเนี่ยนะเฮาสมมติว่าเฮาตัดขายหรือเลื่อยเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองให้ได้ นะครับขายเป็นต้นก็ได้พี่น้อง แบบเขาเอิ้นว่ายกต้นขายได้เลย
มันเป็นไม้เนื้อแข็งหรือเนื้ออ่อน
เป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นเนื้อมันที่สวยลายสวยนะครับเอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดของนี่ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นอยาก
อ๋อทำบ้านได้ อืม
ชวนพี่น้องทุกคนครับมาปลูก กะพี้เขาควายครับ พี่น้อง
แค่นี้บ่ค่ะ
แค่นี้
ค่ะขอบคุณนักวิชาเกินมากนะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณมากเลยค่ะ
แนะนำแค่นี้มื้อนี้ วิชาเกิน